เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะได้เวลาที่เริ่ม mission ของเราแล้วนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เราต้องไปหาป้ายนะคะ เพื่อที่จะเปิดทางออกให้ได้ค่ะ แล้วระหว่างนั้นนะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์เนี่ยวิ่งมาหาเรานะคะ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้จากจุดนี้ค่ะ
As I write classic poems like Sanskrit.
อ๋อ อ่าอุ้ย ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีปังย่านะ เพราะว่าเมื่อกี้หลังจากที่โชว์ไดโนเสาร์ไปแล้วนะคะ ปังย่าช็อกค่ะ เจอไดโนเสาร์หลายตัวเกินไปนะคะ ก็เลยตอนนี้แพมขอลุยเดี่ยวค่ะ
But he floats. Negativity breeds nothing but ills. That's why I paint the perfect picture with the team that I build. Say cheese.
This is the recording of last week's incident. Search for R TAG. It is with the pilot inside this container. R TAG contains codes which can be used to unlock the suitcase. The suitcase is inside the helicopter. Second, you will find a key card in the suitcase. Use the key card to unlock the emergency door. You have four minutes to complete these missions and move on. Good luck!
ไหนอะไปทางไหนอะ
เอาเร็วครับเร็วครับ และของลูกโป่งนะครับ
คอนเทนเนอร์อยู่ไหนอะ
ซ้าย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 เข้าไป
นี่แถวนี้
นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไหนอะ ว้ายไหนอะ
หาที่หาที่
ไอที่ห้อยคอมันอะ
แต่เมื่อกี้ตัวเลขอะเป็นแบบตัวเลขอะ
ไม่มีอะ มันเปลี่ยนแล้วแน่ๆเลยอะ
เออ ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ตู้ไหนตู้ไหน
นี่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 
โอ้ยมีคนเจอก่อนเรา รอดแล้วรอดแล้ว เร็วเร็ว
เร็วพี่เร็ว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 
เร็วมา มันจะมาแล้วพี่เร็ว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  มาแล้วมาแล้ว โอ้ my god จะไปอยู่ไหนดีมันมาแล้วจะไปอยู่ไหนดีมันมาแล้ว เฮ้ย ออกมาแบบฟุกๆ สนุกมาก สนุกมากมาก
You need a golden calculator to divide the time it took to look inside.
โอ้สนุกมากเลยค่ะ เป็นภารกิจที่แบบว่าได้เหงื่อมากๆเลยค่ะโชคดีมากๆนะคะที่มีคน ปุ๊กนะคะเจอก่อนเรานะคะเราก็เลยได้ออกมาแบบแบบว่าแบบนี้
I ride with, though I got no whip. Brothers, we scheme, tryna cuff a bad bitch. All this light skin shorty.
ปังย่าทำไมเมื่อกี้ทิ้งให้พี่แพมวิ่งคนเดียวคะ หนูกลัวอะไร แรปเตอร์เหรออืมแล้วไดโนเสาร์กินพืชหนูกลัวปะ ไม่กลัวแต่เมื่อกี้มันเป็นไดโนเสาร์วิ่งได้เนาะอืมคุณผู้ชมคะวันนี้แพมกับปังย่าก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะไดโนเสาร์ที่นี่สมจริงมากๆสมจริงจนปังย่าแอบกลัวนะคะถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเรื่องของไดโนเสาร์แบบนี้นะคะมาที่นี่รับรองถูกใจแน่นอนค่ะและแพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเกร็ดความรู้นะคะของไดโนเสาร์ในยุคครีเทเชียสนะคะซึ่งเป็นยุคสุดท้ายนะคะ จะให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเรื่องของไดโนเสาร์มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะแพมก็ต้องขอขอบคุณ Dinosaur Planet มากๆเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาแบบแพมและปังย่านะคะ ก็สามารถมาได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ รายการ Traveling with Science จะไปที่ไหนนะคะ และจะพูดคุยประเด็นวิทยาศาสตร์เรื่องอะไร ต้องติดตามชมให้ได้ทุกวันศุกร์และเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งทางช่องโม Channel ค่ะ วันนี้นะคะแพมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ต้องขอตัวไปโอปังย่าด้วย หายกลัวยัง เอายังโอ้ไม่กลัวไม่กลัว
I know you like to think your shit don't stink, but lean a little bit closer, see that roses really smell like ooh, ooh, ooh.
บ๊ายบา ย
Let it vibe like roses really smell like ooh, ooh, ooh. Ah, let it vibe like, vibe out like. I know you like to think your shit don't stink, but lean a little bit.